ดังนั้น 27 เมษายนนี้ เข้าคูหาแล้วกาเบอร์ 3 กาเบอร์ 3 ไปพร้อมๆกันส่งณัฐกิจอยู่ด้วงเข้าสภาค่ะ
น่ารักน่าชังขนาดไหนขอเสียงปรบมือต้อนรับศิริกัญญาตันสกุล
สวัสดีค่ะ
ความอดทนสิ้นสุดลงนับจากนี้มันคือการเดินหน้าต่อลมกี่ครั้งลุกเท่านั้นเกมอีกยาวและเดิมพันอันยิ่งใหญ่เดิน
สวัสดีพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชค่ะ พี่น้องรักใหม่ไหม รักไหม ไหนเช็คเสียงกันหน่อยใครคนนาบอนขอเสียงหน่อย พี่ปูนมาไหม อ๋อเบาหน่อยช้างกลางมาหรือเปล่า เอาฉวางขอดังๆเลย แล้วนอกเขตมาหรือเปล่านอกเขตทั้งหมดทั้งคนนครทั้งหมดขอเสียงหน่อย โอ้โหวันนี้น่ารักมากๆนะคะทั้งที่ฟ้าฝนก็ไม่ค่อยเป็นใจเนาะตกกันมาตลอดทั้งวันนะตอนบ่ายๆก็กลายเป็นแดดออกซะอย่างนั้นก็ยังขอบพระคุณทุกคนมากๆที่มาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามมาฟังการปราศัยในวันนี้นะคะเพราะว่าอีกแค่ไม่ถึง2 อาทิตย์แล้วเราก็จะเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งซ่อม เลือกซ่อมต้องเลือกซ่อมใช่ไหมคะเลือกตั้งซ่อมต้องเลือกพรรค ซ่อมนะคะวันที่ 27 เมษายนก็ต้องขอแรงพี่น้องประชาชนออกไปเลือกตั้งกันอีกครั้งช่วงนี้มันจะทีๆนิดนึงเพิ่งจะเลือกนายกอบจ.กับสมาชิกสภาอบจ.ไปหลัดๆนะเมื่อเดือนกุมภาวันนี้ก็ต้องออกไปเลือกตั้งกันอีกแล้วเพราะเป็นการเลือกตั้งซ่อมเนื่องจากว่าสสคนก่อนหน้านั้นได้ใบแดง เราก็จะไม่อ้อมค้อม ก็ต้องขอให้พี่น้องวันนี้ต้องลองเลือก พรรค ที่มันเป็นฝ่ายค้านดู ถ้าเป็นตอน66เวลามาหาเสียงเลือกตั้งใหญ่ยังไงเราก็ต้องหวังว่าพรรคที่เราเลือกต้องได้เป็นรัฐบาลใช่ไม่ใช่ แต่วันนี้หมดทางแล้วค่ะ ดูหน้าดูตาพรรคที่ร่วมรัฐบาลอยู่ตอนนี้พรรคประชาชนไม่มีทางไปร่วมรัฐบาลกับพวกเขาแน่ๆหรือว่าอยากให้ไป ไม่เอาใช่ไหมดังนั้นค่ะหนทางเดียวก็คือต้องบอกพี่น้องประชาชนวันนี้เราต้องการสสฝ่ายค้านเพิ่ม เราต้องการอีกหนึ่งเสียงหนึ่งที่นั่งจากคุณณัฐกิจเข้าไปเสริมกำลังเสริมแรงของฝ่ายค้านให้เข้มแข็งขึ้น หลายคนพูดไปแล้วว่าณเวลานี้ที่ปัญหาคอร์รัปชันมันกัดกินไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งไม่รู้ว่านครศรีธรรมราชจะได้รับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวจนทำให้ตึกสตง.มันถล่มลงมาหรือเปล่า เห็นชัดๆกับตาใช่ไหมว่าคอร์รัปชันมันกัดกินประเทศนี้ขนาดไหน ดังนั้นเราจึงขอแรงพี่น้องประชาชนให้ไปช่วยกัน ลงคะแนนเลือกพรรคฝ่ายค้านเข้าไปตรวจสอบรัฐบาลตรวจสอบคอร์รัปชัน เพราะทุกวันนี้ถึงคะแนนเราจะมี140กว่าเสียงเราก็ยังรู้สึกว่าไม่เคยเพียงพอ ยกตัวอย่างง่ายๆ Entertainment Complex เรารู้ว่ามีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบไหนขอเสียงคนอยากได้ Entertainment Complex หน่อยไม่ต้องเขินไม่ได้ว่ากันมีไหม คาสิโนเอาไหม ไหนใครไม่เอาคาสิโนขอเสียงหน่อย เรื่องง่ายๆของการที่เราแค่ต้องฟังเสียงของประชาชนให้มากขึ้นเราต้องฟังเสียงของประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์ให้มากขึ้นแต่นี่อะไรรีบรีบร้อนร้อนโลกโลก อยากที่จะดันกฎหมายนี้ทำให้คาสิโนถูกกฎหมายจดหมายฉบับนี้ให้เข้าสภาอย่างลุกลี้ลุกลนแบบนี้เรารับไม่ได้ใช่ไม่ใช่ แล้วเสียงเราก็มีเท่านี้ก็พยายามเต็มที่ที่จะทำทุกวิถีทางให้รัฐบาลกลับไปคิดใหม่ กลับไปดูมาใหม่กลับไปศึกษามาใหม่ว่าตกลงเนี่ยมันคุ้มจริงคุ้มไม่จริงที่จะทำให้เกิดคาสิโนขึ้นมาในประเทศนี้เพราะพี่น้องประชาชนเขาบอกว่าเอาไม่เอา ก็เนี่ยค่ะเสียงมันก็ยังไม่พอนะแต่ว่าบังเอิญว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เขาหักกันเองเขาแทงกันเองจนทำให้สุดท้ายกฎหมายนี้ก็เลยต้อง ล่าช้าออกไปไม่ได้เข้าภายในสมัยนี้แต่ว่าเรารู้สึกทันทีว่ามันไม่โอเคกับการที่รัฐบาลทำอะไรแบบไม่ตรงไปตรงมา ลุกลี้ลุกลนอยากที่จะทำเหลือเกินเรื่องหาเสียงเอาไว้ทีหลังเรื่องหาตังค์มันต้องมาก่อนแบบนี้รับได้ไหม ไม่ได้แล้วเราต้องการฝ่ายค้านเข้าไปตรวจสอบเพิ่มอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันสังคมที่เมื่อกี้พี่เพชรสสเพชรได้พูดไปแล้วว่า ถ้าไม่ใช่สสอย่างพรรคฝ่ายค้าน ทุกวันนี้เราคงไม่รู้ ว่าผู้ประกันตนอย่างเราเราคนธรรมดาแบบเราอยู่ดีๆไปเป็นเจ้าของตึก 7,000 ล้านซะอย่างนั้นใครรู้มาก่อนไหม ไม่มีไหนมีใครเป็นผู้ประกันตนตามประกันสังคมบ้างคะขอดูมือเจ้าของ ตึก 7,000 ล้านหน่อย ไม่มีใครเป็นผู้ประกันตนประกันสังคมเลย เรื่องแบบนี้แหละค่ะคือหน้าที่ของการตรวจสอบป้องกันไม่ให้เกิดทุจริตคอร์รัปชันหรือถ้ามันเกิดทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ต้องตรวจสอบกันจนถึงที่สุดว่ามันเป็นยังไงมายังไง เรื่องตึกสตง.ที่ถล่มทั่วประเทศ ว่าปัญหามันจะเกาะลึกแทรกซึมไปจนถึงทุกอนูหย่อมหญ้าของรัฐราชการไทยเลยหรือไม่จับตรงไหนก็เจอทุจริตเปิดพรมตรงไหนก็เจอคอร์รัปชันแล้วแบบนี้เราก็ยิ่งต้องการฝ่ายค้านที่เข้มแข็งใช่ไม่ใช่ จึงขอแรงพี่น้องประชาชนค่ะ 27 เมษายนนี้ไม่ต้องคิดแล้ว ว่าจะเลือกเบอร์อะไร เพราะเลือกเบอร์อื่นเลือกไปเขาก็ไปร่วมหอลงโรงกัน ไปร่วมรัฐบาลกันไปกอดกันอยู่ในห้องเดียวกัน มีแต่พรรคประชาชนพรรคเดียวเท่านั้นที่เป็นพรรคฝ่ายค้านยืนหนึ่งพรรคเดียวในบรรดาทั้ง6ผู้สมัครนะคะนั่นก็คือผู้สมัครเบอร์อะไรจากพรรคประชาชนเบอร์ จากพรรคประชาชนเท่านั้นที่เราเป็นตัวแทนของฝากฝั่งของฝ่ายค้าน อีกเหตุผลหนึ่ง ที่เราต้องการฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง นั่นก็คือประเทศนี้ มันขับเคลื่อนด้วยการด่า แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสสรัฐบาลเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งคนถามว่ามันจะด่ารัฐบาลไหมเวลาที่มันไม่แก้ปัญหาให้กับประชาชนด่าไม่ด่า ไม่ด่าหรือถ้าด่ามันก็ด่าแบบหยบหยบ ไปหยบด่ากันหลังลับหลังไม่กล้าพูดต่อหน้าไม่กล้าพูดออกไหมว่าที่รัฐบาล ที่พรรคแกนนำรัฐบาลทำมาเนี่ย มันไม่ได้เรื่องมันไม่รู้หวันใช่ไม่ใช่ สุดท้ายมันไม่มีใครไปด่าแทนเราหรอกถ้ามันร่วมรัฐบาลกันแล้วมันผสมพันธุ์เป็นพวกเดียวกันแล้วดังนั้นเราจึงต้องมีพรรคฝ่ายค้านที่มาขับเคลื่อนการแก้ปัญหาด้วยการด่าอีกหนึ่งคนเราจะด่าได้แรงขึ้นด่าได้ถึงใจแล้วนำไปสู่การแก้ปัญหาเพราะเราไม่ได้ด่าอย่างเดียวเราบอกวิธีการแก้ไขด้วยใช่ไม่ใช่ ทุกวันนี้เรามีรัฐบาลก็เหมือนไม่มี ปัญหาแต่ละเรื่องแต่ละวันขนาดว่ายังไม่ได้มีวิกฤตเศรษฐกิจใดๆก็ยังแก้ให้เราไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการขายทำมาหากินรายได้ที่ฝืดเคืองบอกว่าทำยังไงให้ตลาดมันกลับมาคึกคักเหมือนเดิมให้ประชาชนพ่อค้าแม่ขายขายของได้เหมือนเดิมเขากลับบอกว่าก็เอาเงินไปคนละหมื่นเดี๋ยวแก้ได้แน่นอนแล้วเป็นไงล่ะ ขายดีอยู่กี่วัน3 วันได้ไหม5 วันไม่ถึงสุดท้ายกลับมาเงียบกริบเหมือนเดิมแล้วแบบนี้มันแก้ปัญหาปากท้องให้เราได้จริงๆเหรอ ไม่ได้ ปากท้องของเรายังเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก นี่ขนาดยังไม่เกิดปัญหาอะไรบ้านไหนมีสวนปาล์มขอดูมือหน่อยมีไหมสวนปาล์มเป็นไงคะราคาปาล์มขนาดยังไม่เกิดอะไรขึ้นต้นปียัง10 บาทอยู่วันนี้เหลือเท่าไหร่5 บาท สุดยอดจริงๆกับรัฐบาลนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพรรคแกนนำพรรคร่วมไม่ต่างอะไรกันเลยฝีมือพอๆกันเลย และแถมราคาปาล์มลดลงลดลงขนาดนี้ราคาน้ำมันปาล์มขวดเป็นไงแพงเหมือนเดิม60 บาทเหมือนเดิมถูกไหมบ้านไหนซื้อได้ต่ำกว่า60ไหมไม่มีลิตรละ60หมดแล้ว ราคาปาล์มลดลงมาครึ่งหนึ่งราคาน้ำมันปาล์มขวดยังไปไม่ถึงไหนเลยแล้วแบบนี้ใครได้ประโยชน์เวลาราคาน้ำมันปาล์มขวดแพงในซูเปอร์มาร์เก็ตด่าใครด่าชาวสวนปาล์มบอกว่าเนี่ยเป็นคนทำให้ราคาน้ำมันปาล์มแพงแต่ในที่สุดชาวสวนปาล์มไม่ได้อะไรเลยแล้วก็เป็นแพะรับบาปทุกครั้งเวลาที่ราคาน้ำมันปาล์มขวด มันแพง นี่ขนาดยังไม่เกิดวิกฤตอะไรก็ยังไม่มีปัญญาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน แต่วันนี้พายุเศรษฐกิจของจริงมันกำลังจะมาเมื่อกี้พี่เพชรบอกแล้วว่าเขาโฆษณาว่าจะมีพายุหมุนทางเศรษฐกิจเข้ามา กระแทกกระแทกกระแทก แต่วันนี้พายุหมุนทางเศรษฐกิจจากสหรัฐอเมริกา ยังกับทอร์นาโดกำลังจะพัดมากระแทกกระแทกกระแทกใส่หน้าประชาชน ในบ้านไหน ปลูกยาง ขอดูมือหน่อย ไหนใครปลูกยาง ปิดกรีดไปยังหรือยังต้องกรีดอยู่ ขายโอนขายหมดแล้ว ขายเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้เฟอร์นิเจอร์ไปนะ นี่ขนาดว่าสหรัฐอเมริกาบอกว่าขึ้นภาษีนำเข้าจากไทยเกือบทุกรายการสินค้า 36% แต่บอกว่ายังไม่เก็บตอนนี้นะ ให้เวลา 90 วัน ให้เวลา 90 วันอีก 90 วันค่อยมาคิดกันว่าจะเก็บหรือไม่เก็บ ซึ่งแน่นอนว่า เราเนี่ยส่งออกยางล้อรถยนต์ทั้งยางล้อรถเก๋งแล้วก็ยางล้อรถบรรทุกมากเป็นอันดับต้นๆไปสหรัฐอเมริกา นี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มเก็บเลยนะเพราะว่ายางล้อมันก็ต้องทำมาจากอะไร ยางแท่งยางรมควันใช่ไหมคะ นี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มเก็บภาษีเลยราคายางเป็นยังไงเหลือกี่บาทแล้ว 2 โล 100แล้วใช่ไม่ใช่ เหลือไม่ถึง50 บาทแล้วใช่ไม่ใช่ ยางถ้วยเหลือเท่าไหร่ขี้ยางเหลือเท่าไหร่ ไม่เหลือราคาแทบจะไม่ไหวแล้วนี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มเก็บเลย ยังไม่มีสาเหตุอะไรให้ราคายางต้องตกต่ำแต่รัฐบาลก็เข้าไปเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวสวนยางสวนปาล์มและสวนทุเรียนถูกไหมที่จะพูดแทนเราถึงปัญหาที่มันกระทบถึงปากท้องของพวกเราให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาถ้าพูดกันดีๆแล้วไม่ทำประเทศนี้มันก็ต้องขับเคลื่อนด้วยการ ด่า เราต้องการคนอย่างณัฐกิจที่พร้อมใช้มีความรู้ความสามารถรู้กลไกในสภาเป็นอย่างดีพร้อมทำงานทันทีเมื่อได้รับรองเป็นสสไม่ต้องมาฝึกงานไม่ต้องมาทดลองงานกันอีกเพราะรังสิมันต์โรมได้เรียกใช้แล้วจัดการเทรนพร้อมใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นเลือกณัฐกิจไปไม่ผิดหวังแน่นอนพร้อมทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน เดี๋ยวมีทุเรียนอีกเรื่องหนึ่ง ปลูกทุเรียนกันไหมคะคนนครปลูกทุเรียนไหมปลูกราคาดีไหม ยังไม่รู้นะเพราะว่าอาจจะยังไม่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแต่ตอนนี้ทุเรียนที่จันทร์ทุเรียนตะวันออกเริ่มเจอปัญหา BY2 you know BY2 เป็นสารสีเหลืองที่เขาใช้ในการย้อมผ้าแต่ประเทศจีนก็ตั้งอกตั้งใจที่จะตรวจสารนี้เหลือเกิน ตรวจไม่ใช่แค่ตรวจที่ตัวผลที่ตัวลูกทุเรียนไม่ได้ตรวจแค่หนามและเปลือกทุเรียนตรวจออกมาจนถึงกล่องกระดาษข้างนอกดังนั้นทางเดียวที่จะให้รัฐบาลทำงานให้ถูกต้องได้ดั่งใจมันต้องมีฝ่ายค้านเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งคนใช่ไม่ใช่ แล้วคนนั้นต้องกาเบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไร คนคนนี้แหละนะคะที่จะเป็นคนที่จะไปพูดแทนพี่น้องประชาชนไปติดตามเรื่องไปขับเคลื่อนเขาอาจจะยังด่าไม่เก่งแต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวเราสอนกันได้ ให้ดร.ณัฐคนดีของเราเนี่ยได้มีฝีปากที่แข็งกร้าขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวดิฉันให้รังสิมันต์โรมสอนด้วยก็ได้เรื่องนี้ นะคะดังนั้นเนี่ยมันประหลาดที่วันนี้เราจะขอพี่น้องประชาชนให้เลือกพรรคฝ่ายค้านแต่เราจำเป็นที่จะต้องมีฝ่ายที่จะต้อง ร่วมมือกันส่งฝ่ายค้านเข้าไปเพิ่มส่งฝ่ายค้านที่เข้มแข็งเข้าไปทำงานให้กับพี่น้องประชาชนดังนั้น 27 เมษายนนี้เข้าคูหาแล้วกาเบอร์ 3 กาเบอร์ 3 ไปพร้อมๆกันส่งณัฐกิจอยู่ด้วงเข้าสภาค่ะ